เคยหยุด จึงขยับ ไม่อยากให้ความมืดดับ แสงไฟ
วัน นี้ ผมมี ปัญหา เสียงหวานไหมล่ะเพื่อนเอ้ย
ปัญหาอะไรแต่แรกเลยละเนี่ย
อยากให้แฟนที่มา ช่วยตอบให้ มันเป็นปัญหา เกี่ยวกับเรื่องไข่ที่อยู่ในใจ ของฉัน เขาว่านก มันก็มีไข่ เอ๊ะเอ๊ะไก่ มันก็มีไข่ นั่นแน่เป็ด มันก็มีไข่ มันก็ มีไข่ ทางนั้น ฉันไม่ใช่เป็ดน้ำไม่ใช่ไก่ เอ๊ะทำไม มีไข่ เหมือนมันเนอ
แน่ใจนะว่ามีอ่ะ
มีแน่นอน